แกไปโดนอะไรมาแกถึงโดนจับ ผมแค่ไปขโมยลูกชิ้นครับ อ่ะขโมยลูกชิ้นแล้วแกไม่จ่ายตังค์เหรอ ใช่ครับ แล้วแกมีเงินที่จะจ่ายเขาหรือเปล่าล่ะ ไม่มีครับ ผมจน แล้วแกซื้อเสื้อผ้าได้ไงล่ะ เก็บจากใบไม้ข้างถนนครับ แล้วก็แปลเป็นนี้ ทำอย่างนี้ จนเชี่ยวชาญ ก็เลยกลายมาเป็นเสื้อผ้าแบบนี้ งั้นเหรอ ทำไมแกถึงมันโง่จริงๆ แต่ทำไมคุณด่าว่าผมโง่ ก็แกโง่สินะ <laughs> ฉันจะไม่พูดมากก็แล้วกันนะ อย่าพูดมาก จำไว้ โอ้ ดีนะฉันมีพลังวิเศษในการลบเลือด เอ้ย ออกไปออกไป เดี๋ยว มาคนต่อไป เคนะ เค จัดฉากแป๊บ แกไปทำผิดอะไรมา ขโมยลูกอมครับ แล้วแกทำอะไรใหม่ เตะหน้าคนข้างถนนครับ และแกมีความรับผิดชอบหรือเปล่า ไม่มีเลยครับ วันๆเอาแต่เล่นเกม แล้วก็ ไปเตะเพื่อนบ้านข้างๆ ฟันหลอ ฟันเบี้ยว เบี้ยวบิน เป็นบ้าว นี่แกได้ใช้เวลามาเล่นมุกหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ แล้วแก มาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆมาขโมยปืนครับ What? นี่แกเอาจริงใช่ไหม ไม่ครับ แล้วแกเข้ามาที่ร้านนี้ทำไม ร้านพอง เปล่าครับ ผมแค่จะมาดูนักโทษโง่ๆที่โดนประหาร แบบโง่ๆโดนประหารแบบใช้ๆโง่ๆอย่างนี้ครับ แล้วแก ได้เล่น อะไรไหม เล่นอะไรล่ะครับ อย่า เปล่าครับ ผมไม่ได้เล่น กลิ่นปากอย่างนี้ใช่แน่ๆ โอ้ โอ้ เฮ้ย เลือดสลายไปเอง น่าจะของจริงเลย โอ้โห โดนประหารอย่างน่าสงสาร นี่เอาจริงใช่ไหมเนี่ย โอ้ มาคนต่อไป โอเค <coughs> โอ้มาครับ คนต่อไป ทำไมคุณเสียงหล่ออย่างนี้ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่ลานประหารครับ อ้าว ก็ฉันมาที่นี่เพื่อประหารนักโทษเฉพาะเลยนะ ทำไมต้องทำอย่างนั้นครับ ช่วยผมหนีออกไปได้ไหมครับ อย่ามาพูดเรื่องนั้นเลยนะครับ คนต่อไปครับ แล้วคุณไปทำอะไรผิดมาแล้วครับ ถึงโดนแบบนี้ ไป เฮ้ย ไปได้อะฉันไป เห็นสีเขียวๆอย่างนี้ไม่ใช่อันนั้นนะเฮ้ย ตอนนี้ แกจะประหารฉันเพื่ออะไร ตายไปก็ไม่มีอะไรกิน โอเคไหมฮะ ตายไปก็ไม่มีอะไรกินนะ วัยรุ่นสมัยนี้ไม่เข้าใจผู้แก่เลยคนแก่ ไม่เข้าใจคนแก่เลย วันๆผมเอาแต่ ขับเรือดำน้ำอย่าบอกไว้ก่อนนะ แต่ว่าผมซื้อเพื่ออะไรนะ เปล่าเปล่าเลย ผมซื้อเพื่ออะไร ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมซื้อเพื่ออะไร ผมรู้ว่าคุณต้องการอะไร และคุณรู้เหรอว่าผมต้องการอะไรอ่ะ รู้สิส้มตำ ส้มตำพ่อง ตายไปตายสิโง่ ประยุทธ์โง่ไอ้เหี้ย โอ้ตัวที คนต่อไปครับ แล้วแกไปทำผิดอะไรเหรอเปล่าเปล่า เมื่อกี้คุณฆ่าผมเพื่ออะไรฮะ ฆ่าผมเพื่ออะไร ผมแค่อยากอยู่บนประเทศแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลย ผมแค่อยากอยู่บนประเทศเฉยๆ แล้วทำไมคุณต้องทำแบบนี้กับผม แล้วคุณมีสิทธิ์เสือกอะไรล่ะครับ ไปตายไป บทพูดยาวหน่อยนะครับ แล้วคุณไปทำอะไรมาเหรอครับ แล้วคุณเสียกล้าล่ะ อ้าวพูดดีๆนะ ผมก็พูดดีแล้วไปตายซะ คนต่อไปมา คุณไปขโมยอะไรมา ยาสีฟันครับ ที่ตกอยู่บนพื้นอยู่ดีๆก็ถูกจับมาประหาร นี่เอาจริงดิ ไปคุณออกจากโรงพัก Go fuck มาโดน หักคอ ตายคาที่ มาเลย เอ้ยคุณไปโดนอะไรมาครับ ผมเห็นครับ แล้วผม ไปจับผู้หญิง โอ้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  ไม่เอาไม่เอา แล้วแกจะโดน หมายถึงโดนอะไรเหรอ โดนลิขสิทธิ์อะเด็ก หรือไม่ก็โดนแบนช่องไปเลยว่าได้ อย่าเล่นเยอะนะ ผมเป็นเจ้าของช่องครับ แล้วแกมาทำอะไรในเกมมะ เปล่าครับ แล้วแกอยากเจอไหมล่ะ ถ้าถามว่าผมอยากเจอไหม ซื้อโดรนให้ผมหน่อย ผิดเรื่อง นี่มันกล่องอะไรเนี่ย เฮ้อ ก็มันเป็นกล่องระเบิดยังไงล่ะ ผมเป็นเจ้าของช่องทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย ลงไป ยังไงผมต้องตายอยู่แล้ว อย่างนั้น ฉันลืมบอกไปไอ้ลูกศรงูไอ้ลูกศรงูงูลูกซองงูงูนี่มันไม่มีลูกกระสุน ฉันจะสามารถดันแกได้ โอ้ไม่นะ เกือบนิดเดียว แกไม่เอาไปละ เอาไปให้ประยุทธ์ไป อย่า ออกจากร่าง เอ้ยคุณทำอะไรกับผมอ่ะ คุณทำอะไรนะคุณจะทำอะไร จะทำอะไรอ่ะ ตายทั้งคนประหาร จบแบบ Ditcher Ending ไม่รู้คืออะไร Ditcher โอเค มาเล่นกันเลยต่อ สวัสดีครับ ผมกะล็อต BPM โอเคไหมครับผมกะล็อต BPM เฮ้ย FC ครับ ไม่ครับคุณไม่ใช่ FC ผมเชื่อสิ ใช่ FC เหรอ ส่องเนาะอาริกาโต โคตรคลาสสิก โหคลาสสิกเกิน คลาสสิกเกินไป โคตรคลาสสิก ทำอะไรเนี่ย งึกงึกงักงัก ฉันเป็นงึกงึกงักงักแล้ว โอ้ยเอ้ยเจ็บหลังจังเลย นี่บึบบึบมึง เป็นไงท่าแดนเซอร์นี่ <laughs> ฉันเป็นแฟนกับคาร์ลพีเอ็มเลยนะ เฮ้ยทำอะไรเหรอ เฮ้ยแกไปไกลเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไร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  เป็นไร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  แกเป็นไรไปแกเป็นไร แกเป็นไรแกเป็นไรเฮ้ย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  ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ หัวโตฉลาดขึ้น 100% ว้าขับไล่ปีศาจว้า จบคลิป